จะด้วยเหตุอันใดมากกว่ากัน
สวัสดีวันนี้เราก็จะพามาดูตู้เซฟในบ้านหลังใหม่ บางคนทุกคนก็ยังจะอ่านยังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันก่อนไป พามาดูตู้เซฟกันก่อน ในบ้านหลังใหม่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้ วันนี้ถ่ายแค่ไม่กี่นาทีกันก่อนนะคะ แป๊บเดียวแป๊บเดียว โอ้คนถ่ายเยอะเลยมีคน อุ้ย มีคนก็ขอเป็นแฟนได้ยังนะ แต่เราก็ยังไม่มี แต่งตัวกันก่อนนะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาดูตู้เซฟ ในบ้านหลังใหม่กันนะ ไปดูบ้านกันก่อนไป ตรงนี้เขาจัดปาร์ตี้อะไรกันนะรับเลี้ยงเด็กด้วยโอเค มา บ้านปราสาทกันก่อนกันนะคะ หลังสุดท้ายเลยมายังไม่รู้กันนะคะทุกคน เดี๋ยวทุกคนก็รู้ว่าจะเป็นยังไงมา ทุกคนสามารถเอาไปปล้นได้แต่อย่าทำจริงกันนะคะไป อันดับแรกเราคนลุกกันไป ทุกคนมาตรงนี้กันก่อนนะ เดี๋ยวทุกคนแป๊บนึงนะ ทุกคนเข้ามาในห้องนี้แถวๆตรงนี้นะ ตรงนี้นะ เว้ย ทุกคนมาตรงนี้กันก่อนนะ ทุกคนมากดตรงนี้ ทุกคนมากดตรงนี้นะ ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย กดไปที่เทียนเลย ไว้ที่เทียนทุกคนต้องกดมาที่เทียนนะแล้วทุกคนเข้ามาเจอกันตู้เซฟ เปิดตู้เซฟเปิดตู้เซฟของตัวเองได้ไหมได้ทุกคนเข้ามาในกระเป๋า เอาไฟฉายขึ้นมา เอาไฟฉายขึ้นมาส่องมาทางนี้คนก็จะเจอสีดำ แล้วทุกคนกดตรงนี้ กดเจ้าสีดำตรงนี้ เนี่ยกดตรงนี้ กดตรงนี้ มาก็จะเจอทางออก คลิปนี้เราจะพาทุกคนมาดูตู้เซฟ ทัวร์กันเลยนะ มา คราวนี้จะพาดูตู้เซฟกันก่อน ว้ายตก มา ทุกคนมากันก่อนนะคะจะพามาดูตู้เซฟใครที่เห็นคลิปนี้ก็เดี๋ยวทุกคนจะรู้มาที่โรงพยาบาลกันก่อนนะคะ โรงพยาบาลทุกคนอาจชั้น2มันมีชั้น2นะคะแต่มันปิดไว้ก่อนแต่เรามาดูชั้นแรกว่ามีนี่คือชั้น2ตรงนี้นะคะ เข้ามาในที่ห้องเอ็กซเรย์ ก็โดดเข้ามาในนี้เข้าไปในนี้กันก่อน มันจะเป็นเหมือนเอกสารนะ ตัวเล็กหน้ากับเอกสารฆ่าตัวตายกันก่อนเอาตายตายกู ตรงนี้มา ดูชั้น2กันก่อนนะชั้น2ทุกคนอาจจะรู้เราก็ได้แต่ฉันรู้เหมือนกัน ต่อไปมาที่เรือกันก่อนนะ ที่จริงที่นี่ก็มีแต่ไม่บอกดีกว่า บอกครบเยอะไม่ได้ ทุกคนเดี๋ยวทุกคนก็ต้องรู้นะว่าตรงนี้คืออะไรมันแปลกๆไหมมันมีทางตรงนี้เดี๋ยวเราจะพามาทุกคนให้ทุกคนมาตรงนี้ก่อน ทุกคนเดินไปที่เรือกันเลย ไป คลิปนี้15 นาทีกันก่อนนะคะ ให้ทุกคนลงมาที่ตรงนี้ห้องนี้ใช่ไหม ไม่ห้องนอนห้องนอนนี่ ห้องนอนได้จะทำทุกคนกันไหมทุกคนเข้ามาที่ห้องนอนนะคะ คนจะทำจ้ะใช่เข้ามาในห้องน้ำ และทุกคนเข้ามาในนี้ มันมีห้องลับและจะมีเงินทองเหรอ ตีไม่ได้ด้วยไม่เห็นทองไป ห้องลับนี่คือเรารู้แบบ เหมือนเราเป็นอะไรก็ไม่รู้ที่แบบทุกคนลืมในเรือมีอีกที่หนึ่งเปล่าอ่ะ ที่ตอนนั้นที่เรากระโดดไปแล้วมัน เอื้อ ทุกคนมาตรงนี้นะ
การคั่วอย่างเชี่ยวชาญ
ไม่กล้าเลย
ทั้งเมล็ดอุณหภูมิ
โอ้
เวลา สี กลิ่น จนเกิด
นะ
แรกที่ใช่
ไม่มีอ่ะ มาไปกัน และทุกคนจะต้องรู้นะ ตรงไหนมีกับไม่มี เฮ้ยจะพาไปดูบ้านเพื่อนด้วยว่าบ้านเพื่อนมีบ้านหลังไหนที่เรารู้ว่ามันไม่มีตู้เซฟเดี๋ยวเราจะหาให้เพื่อนดูก่อน จะไม่ขโมยนะเราเป็นเด็กดี
เมื่อเริ่มมีเสมหะ
ส่งผลมากกว่าที่คุณคิด
ไป คราวที่แล้วต้อง20 นาทีแต่ไม่ได้ลงนะ แค่15 นาทีก็พอนี่6 นาทีแหละ แป๊บเดียวนี่คือ6 นาที
เดลล่าซอมาติ
เบลปิดเก่ง ด้วยเคที่เรา CC ครีมสูตรใหม่ Speed Cover ปาดเดียวช่วยปกปิดดู
ตรงนั้นมีเอ้ย
เสริมพลังความเรียบเนียนด้วยเอไทยาช่วยปกปิดรวบตึงในหนึ่งเดียว CC ครีม Speed Cover จากเคที่เรา
จะเหนือโลก หรือเหนือเมฆ
บ้านหลังนี้
จะใต้ดิน
บ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้ไม่มีแน่ บ้านหลังนี้ที่เราดูที่แบบเราไปกดอะไรมั่วซั่วหมดแหละ
โทรคมนาคมแห่งชาติ
มา รับเลี้ยงเด็ก เราจะทำเป็นเด็กน้อย
Perfect Dry ซึมซับทันที เพราะมีแผ่น Speed X Dry
หนูเป็นเด็กน้อยที่น่ารัก
สนับสนุนโดย สบู่เบนเน็ต
ทำเป็นเด็กน้อยนะ ค่อยดูก็ได้ มามิ
ด้วยอันลิชนิดเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ปรางสงสารคุณพี่ฤทธิ์จังเลยเจ้าค่ะ อยู่ๆก็อกหักเฉยเลย
เขาจะทำอะไรแล้วทุกคนมาดูก่อน
ไม่พูดอะไรเลย
มิเกลรับเลี้ยงเด็ก เด็กรับ
เฉยแล้วเจ้าค่ะ
อะไรกัน
ถ้าพี่อกหัก
หนูไม่มีบ้านค่ะ
จะไม่เป็นอันขาด
แต่ถึงอย่างไร คุณพี่ฤทธิ์ก็ต้องแต่งงานกับแม่หญิงแพรจีนอยู่ดี จะอกหักแค่ไหนก็ทำอะไรไม่ได้
ถึงวันแต่งแล้ว ค่อยแน่ใจนะปราง
หนูไม่มีบ้านค่ะ
พี่ จักไม่ใช่ชายที่น่าสงสาร เช่นพี่ฤทธิ์ใช่หรือไม่แม่ปราง
ถ้าปรางต้องแต่งงานกับคนที่ปรางไม่ได้รัก ปรางไม่แต่งเด็ดขาด เอ๊ะ
เย้
คุณพี่อินถามปรางเจ้าคะ
ใช่
เอ้า
พี่ถาม
ที่ถาม
ขอทุกคนดูก่อนนะ
ปรางจะตอบได้หรือเจ้าคะ
ตอบได้สิ พี่จะไม่น่าสงสารเลย ถ้า
ทุกคนคลิปนี้มีแค่15 นาทีนะคะ เราก็จะไม่เกินกันนะคะ
ถ้ามีคนเดียว เห็นใจ ผู้ใดอื่น สำคัญ
คุณพี่อิน คนนั้น คือปรางใช่ไหมเจ้าคะ
พี่ก็ว่าน้องต้องรู้ หรือ รู้จริง
แหมคุณพี่อินเจ้าขา ถ้าปรางไม่รู้ ปรางก็ไม่มีวัวปนเลยเจ้าค่ะ ควายล้วนๆเจ้าค่ะ
มันเขาคือมันไม่รุมกูเลยรุม
ๆแม่ปลา
ตูมหนู
เอาอารมณ์เช่นนี้มาจากไหน นี่สุภาพเลยนะน้องพี่
รูมหนูหน่อย
พี่พุทธานเจ้าค่ะ ปรางเคยได้ยินพี่พุทธานพูด
เป็นอันว่า แม่ปรางรู้ถึงหัวใจพี่แล้วนะ รู้แล้วใช่หรือไม่
บอกปรางแล้วใช่ไหมคะเจ้าคะ
น้ำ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 เขาใหญ่กว่ากูอีก นะ
บอกแล้ว
รวมแล้ว
ก็ต้องรู้แล้วสิเจ้าคะ
หนูไปวาดรูปข้างล่าง
แม่พุทธานน่าจะใกล้เข้าพิธีแล้ว
โอเค เฮ้ย อะไรวะพี่ผิด ได้ค่ะ อายสุดใจ ก็ได้ค่ะ โอ้ ตุ๊ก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  แล้วก็จะทำเป็นคนวาดรูปนะ กระดาษหายไปไหนเราจะเอานมไปกันก่อนนะ อะไรอ่ะ อ๋อ ชุด ชุด โอ้ นี่ไหม เฮ้ยสีชมพู นะคะแบบนี้ก็ดีนะคะแต่ทุกคนเราจะบอกเลยว่าคือจะครบ15นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาต่อกัน คลิปหน้าเนาะจะมี EP 2กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวจบกันไปก่อน อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ